สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็กลับมากับ Acapital อีกแล้ววันนี้จะมาพูดถึงอาการจัดอันดับ top 10 top 10 บ้างนะครับมากับรายการจัด top 10 by Acapital นั่นเองนะโอเคเราจะมาดู
แย่ว่ะ
ในการจัดอันดับ top 10 เราจะอิงตั้งแต่ในอดีตจนถึง
ปัจจุบัน
TD กล่องแรกนะตอนนี้ยังเป็นชุด TD 01 อยู่นะเราจะจับ top 10 มาจัดอันดับกันให้น้องๆนะทุกคนนะอ่ะเปลี่ยนรายการใหม่กันบ้างนะก็วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ top 10 เกี่ยวกับเรื่องของ10 monster นะที่เก่งด้วยตัวมันและสามารถทำให้เพื่อนเก่งได้นะ by ความคิดโดย แอดมินเอ
เซียนเต่า <laughs>
แล้วก็
ดี
เขาเรียกไง Acapital แล้วกันนะใครคิดว่ามีอะไรที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะแต่อันนี้ก็อยู่ในดุลพินิจของแต่ละคนและประสบการณ์การเจอนะเพราะนั้นอันนี้ เคารพการตัดสินใจของทุกคนนะใครว่าตัวไหนเก่งก็คอมเมนต์มาบอกนะแต่ว่าแล้วแต่สถานการณ์แต่จากสถานการณ์ที่ดูมารวมๆ Acapital โดยทีมงานหลายๆคนรวมกันคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดนะโอเคมาไม่รอช้าแล้วมาเลยมาดูตัวที่หนึ่งกันดีกว่านะตอนนี้อยู่กับคุณมิกคนเดิมนะครับที่กำลังบ้าเวนการ์ดอยู่ที่กำลังบ่นอยากได้ trigger แวนวีนะใครสนใจก็บริจาคมาได้
เฮ้ยเต็มเลย
รับไหมครับรับไหมครับ
<laughs> รับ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 
รับนะครับโอเคมาโอเคใบแรกเลยเราพูดถึงตัวฟาร์มขั้นเทพของ Legend ครับก็คือ
เมนชิว
ศาสตราจารย์เบนโจ
ได้ศูนย์
นะครับคุณคิดว่าเก่งไหมครับใบนี้
เก่งดิโคตรเก่งเลยอ่ะ
คือถ้ามันไม่โดน limit นี่คิดว่ามันแบบ
โอ้สุดยอดฟาร์มรถโบหนุกมาก
ใช่นี่คือแบบโอ้ไม่ต้องคิด
นี่ผมเตรียมไว้เล่นรถโบโดยเฉพาะเลยถ้าไม่โดนแบนเนี่ย
ใช่หมายถึงว่าลอตเวอร์ลองนึกดูดิว่านอกจากอะไรนะ Dimension Dragon ใช่ไหมที่จะเป็นสายของมันที่ฟาร์มเก่งแล้วไอ้ใบนี้มันฟาร์ม
อ่าฮะ มันนำขึ้นมือเลย
มันหยิบใบหนึ่งเลยใช่ไหมพอเราครบเท่าไหร่นะ
อ่ะ ครบ12ใบชื่อไม่ซ้ำกัน
ครบ4 ใบได้2 gauge ใช่ไหมครบ8ใบได้จั่วหนึ่งครบ12ใบ หาการ์ดใบหนึ่ง ถือว่าเก่งนะไม่นั้นมันไม่โดนแบนมันโดน limit ไปใช่ไหมเหลือหนึ่งก็น่าเสียดายแต่ถึงหนึ่งก็ยังเก่งอยู่นะสำหรับใบแรกนะใครคิดว่าไงก็ว่ากันมานะ มาพบกับอันดับที่2นะกับมังกรผลึกผู้แวววาวอาโทราอเล็กเซนนั่นเองนะน้องก็จะถามหลายคนถามว่าเฮ้ยพี่แล้วมันเก่งยังไงอาโทราไม่เห็นมันได้แชมป์สักงานนึงไม่เห็นมันอะไรคือตัวมันเก่งด้วยตัวมันเองหมายความว่าตัวมัน มี skill ในการตีปุ๊บใช่ไหมมันสามารถ counteract ที่จะสามารถ
เลส
rest เพื่อลุกตัวเอง
ตัวมันเอง แล้วก็ได้โซเพิ่ม
แล้วมันได้ soul ประเด็นคือมันได้ soul เรารู้อยู่แล้วว่า concept เดิมของอาโทราเนี่ยก็คือว่าไม่ถูกยิง life ใช่ไหม ไม่ถูกระเบิดคือด้วยการที่มันตี pure เนี่ย มันค่อนข้างตีแตกยากอยู่แล้วถ้าไม่เจอ Chaos นะครับ หรือไลเทที่มี wave เยอะๆมันตัวมันเองเนี่ยแตกยากมากๆนะบวกกับว่า ตัวมันมี penetrate มัน3 cri ไงถ้ามี item แล้วก็มอนซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะทำให้มันตีได้ถึง4ครั้งรวมตัวมันเองใช่ไหมซึ่งแพนเนี่ยเป็นอะไรที่เหนื่อยแน่นอนนะลองไปเทียบกับ ในชุดหน้าๆก็ได้นะ ว่าดีแชร์เนี่ยสมมติมันยืน3ใช้กลางเนี่ยมันก็รับพี่ว่ามันก็น่าจะไม่ไหวนะถ้า def มันไม่เกินหมื่นอ่ะ ถ้า def มันไม่ถึง9ไม่ถึงหมื่นอ่ะมันอาจจะไม่ไหวก็ได้นะ มันด้วยตัวมันเองเนี่ยคือเก่งด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะโอเค ใบถัดไปแล้วกันกับมังกรราชันสถานสวรรค์ผู้พิชิตบาบัตดาโกรยัน
อันไหนอ่ะ
นี่เลย
โอ้สุดยอดเลยนะ
ที่มันตีกี่ทีนะ
6 ที
ตี6ที นะตัวนี้ไม่ขึ้นมือได้ไหม
ฮะ
ขึ้นมือไม่ได้
ขึ้นมือได้ดิแต่ว่าถ้าเซตประสาทก็ไม่ได้
ขึ้นมือได้เหรอ ระเบิดได้ไหมไม่ได้
ระเบิดไม่ได้แล้วโดนเล่นไม่ได้ความสามารถโดนยกเลิก
ยัง อ๋อเลสไม่ได้ความสามารถไม่โดนยกเลิกนะคือรับไปเต็มๆนะ ตัวนี้นะแต่ว่าในตระกูลเนี้ยมีอีกใบหนึ่งขอเสริมในข้อนี้เลยกันนะไหนๆมันเป็นข้อที่3นะมันเป็นตัวที่3ใช่ไหมที่เรามาพูดกันเสริมอีกตัวเลยกันเป็นไอ้บัตตัวนั้นเอามานี้
มาตัวไหนอ่ะ
ไอ้ตัวนั้นไอ้ตียิง2อ่ะ ตัวเป็นบัตอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในช่วง
เยี่ยนี่
x2 นะใช่ไหมตัวนั้นมาจาก x2 ใช่ไหม
yes
มันมีความสามารถในการที่จะ ถ้าถึง3โวลต์มันจะได้ triple attack ใช่ไหมมันชื่ออะไรอ่ะ ใบนี้ชื่อราชามังกรผู้พิชิตใต้ล่าบัต The Infinity Chaos
อินฟิตี้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อไม่ใช่ละไอ้เชี่ยนี่
อ๋อไม่ใช่ Infinity Chaos หรอมัน Infinity จริง
เออมาอินฟิตี้
บัต Infinity นะตัวนี้นะใส่2 gauge คือพี่ว่ามันเก่งตรงที่ว่าพอมันครบ5 world มันตีระเบิดมอนแล้วพอ7ปุ๊บตียิง life แล้วมัน triple attack เท่ากับว่าถ้าไม่มีกลางอย่างที่เรารับมันเต็มอ่ะ4 4 4
แค่เริ่มไอ้แท็กถ้ามี3โมในดอกก็ได้ triple ละแล้วเป็นไอเทคในตัว
ใช่แต่ว่ามันจะเล่นต่อ combo จากลงมาบนมือไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นสายนั้นถูกไหมไม่ได้เล่นสายโดดถูกไหม
อ๋อเอ้ยได้ไหมเล่นกับเพราะมันบอกเมื่อโจมตี
ได้ไหม เอาเมื่อโจมตีโอ้ถ้าเมื่อโจมตีงั้นแสดงว่าโอ้โห
โคตรเก่ง
combo เก่งนะในลำดับนี้จะพูดถึงบัสละกันนะเป็นบัสดราโกรยอนกับบัสตัวนี้นะคู่กันไปเลยละกันนะถือว่าถ้ามันเก่งพอกันไปเลยนะไอ้นุ่นอาจจะลงยากหน่อยแต่ว่ามันก็6ที2ทีนะ มาเข้าสู่อันดับต่อไปอันดับที่4เราเลือกเป็น Shining Dragoner Jackknife
อู้สบายไปนั้น
เทพเจ้าการขัด ยิงการ์ด ยิงการ์ดไม่ใช่ยิงเอฟเฟกต์นะยิงการ์ดทุกใบได้หมดยกเลิกคอยกเลิกเวททำทุกอย่างได้หมด เว้นแต่เขามาจาก skill เนี่ยทำไม่ได้นะอันนี้ก็เป็นใบพ่อทุกสถาบันของสตาร์จำเป็นต้องใช้แน่นอนมันเก่งนะ มาเข้าสู่ใบถัดไป ลำดับที่ 5จักรพรรดิมังกรศิลามารดอนดราโก
ไปไหนไหนอ่านชื่อ
นี่
เฮ้ยอ๋อสบายตัวนั้นอีกแล้ว
ของแดนเจอ ร์ที่ว่ามันมี overkill นะที่มันเป็น
จ่ายแค่เกรดเดียวเองโอเคถ้าจำได้นี่
จ่ายเกรดเดียวใช่ไหม overkill มันแล้วก็บวก4ฮิ
แล้วตีกันไม่ได้
เท่ากับตี8ฮิเท่ากับตี8ฮิกันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ กันไม่ได้
เท่ากับ8ฮิ first turn ได้นะแล้วน้องมี impact ก็จบได้เลยนะ เนี่ยก็มองในมุมมองว่าถ้าสมมุติน้องเก่งให้ตายแล้วน้องโดน first อะ world ไหนก็ไม่รอดบอกเลยจริงแล้วถ้ามันได้เริ่มก่อนมันไม่ได้เริ่มมือ6เหมือนเมื่อก่อนมันดันเริ่มมือ7ทำให้มีโอกาสที่มัน first ง่ายขึ้น นะ
อ๋อ
โอเคไปอันดับที่6เลยกับเทพมังกรมารแห่งดวงอาทิตย์สีดำกาเอ็น
อ๋อโอ้
ร่างแรกนั่นเอง มันก็ต้องให้คุณมิกบรรยายครับมันโกงไงครับ
ตัวนั้นสุดๆสมมติเมื่อมาทำฟอร์ม turn ต่อไปคู่แข่งห้ามจั่วจากอะไรก็ตาม
จากอะไรก็ตามเลยนะหมายถึงจัวแบบสมมติกูบุตมาชาร์จจัว
โดนขัดทุกอย่าง
โดนขัดเลยนะ
แต่ว่ายกเว้นการที่มีคำว่าเปิดอ่ะอันนั้นใช้ได้
นำขึ้นได้ไหม
นำขึ้นได้
นำขึ้นกับเปิดอันได้แต่ว่าเฮ้ย
แต่ว่าถ้ามีคำว่าจั่วไม่ได้
ที่มีความด้วยจั่วคือโอกาสหยุดฟาร์มเลยนะใบนี้นะ
มีโอกาสตายเลยถ้าจั่วไม่ได้
ก็ถือว่า
turn ต่อไป
มันเก่งนะ ก็แทรกอีกใบหนึ่งไปแล้วกันนะ ก็เป็นใบดราก้อนที่อยู่ในชุดเก่าที่ว่าถ้ามันอยู่ในสนามใช่ไหม
นึกออก ห้ามจุดจากความสามารถ
คู่แข่งห้ามจั่วจากความสามารถ
แต่นั้นมันโดนระเบิดได้ไง
นะ ใช่มันโดนระเบิดได้แต่อันนี้มัน transform นะ มันมีหน้าหลังตั้ง12,000หน้าหลัง15,000หน้า15,000หลัง12,000แต่ว่ามันอาจจะยากหน่อยใช่ไหมมันก็เป็นไดแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ยากแล้วถ้าสมมติน้องมีครบ deck นะครับโอเคใบนั้นก็เป็นใบที่เอามาใช้แก้ขัดได้ในอนาคตนะ มาใบถัดไปใบที่7ละกันกับมังกรเทพสุริยันขั้นสุดยอดบอลโซเลดิออสครับใบนี้เก่งไงครับคุณมิก
แชมป์มาหลายอันนั้นแล้วนี่
ใช่ครับมันพิสูจน์ตัวเองได้เลยนะว่า มันเก่งเหนียวมากคือถ้ามันอยู่ยังไงก็ต้องเอามันก่อนนะ
ก็คือทุกใบไม่ถูกยกเลิกแล้วก็เมื่อโจมตีถ้ามีมันอยู่ช่องกลางทุกความอะไรเสียหายลดลงสอง
ใช่ก็คือยิง life ก็ลด2นะทุกอย่างลดลง2หมดเลยยกเว้นที่มันบอกว่าห้ามลดใช่ไหม แต่ก็มันก็ยืนได้เหนียวนะนอกจากมี skill เคลียร์กลางแล้วถือว่าเก่งนะ มาดูอันดับถัดไปอันดับที่7 8ละกันสุดยอดมังกรเกาะเหล็ก Overturn ดรัม บังเกอร์ดราก้อนเก่งไงแบบนี้
ไหนไปไหน
ดำ overturn
อ๋อนี่ก่อนนะก็คือมันบอกว่า
มันจะ overturn จ่ายเกรดเดียวเอง
ลิงก์กับผู้เล่น overturn ห้ามกันเลย
มันลิงก์ กับผู้เล่นใช่ไหม
ไม่รู้บวกคีย์ด้วยไหม
บวก2คิ
ใช่
บวกตัวเอง2คิตัวเองมี3เป็น5ถ้า item ก็มีโอกาส
เอามาเล่นกับตาไดกอนไออ่ะใส่
ดราก้อนไอก็ได้
ดาบบวกคีย์อ่ะ
หรือว่าจะเล่นสายดำก็ได้
เพราะว่ามันบอกว่าห้ามแข่งห้ามเคาน์เตอร์ใช่ไหม
กับกิก้าก็ได้นะแบบบวกกับกิก้าก็คือแรงแรงเลยแรงจริงๆคือความสามารถนี้พอมันบวกไปแล้วเนี่ยก็เนี่ยมันบอกอ๋อมันหมดจบจบการต่อสู้แสดงว่าไอ้บวก2คีเนี่ย
อ่าใช่
มันบวกทีเดียวนะมันใช้กิก้าบวก2ไปไม่ได้นะโอเคแต่ว่าตัวมันเก่งตรงที่มันห้ามเคาน์เตอร์ แล้วมันลิงก์ไปเลยเนี่ยถือว่าโอกาสตายถ้าน็อกลิงก์ระดับ6คีก็ดับคู่6กับ3ใช่ไหมเป็นเท่าไหร่9 9บวกกับอีก5 14คีห้ามกันห้ามเคาน์เตอร์ห้ามเคาน์เตอร์ดีกว่าตายแน่นอนนะ มาพบกับตัวต่อไปแล้วกันนะอันนี้จำชื่อไม่ได้แต่เราขอพูดกันง่ายๆว่าเกียร์ก็ไซส์ 10,000 ใช่ไหมไซส์พันป่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไซส์ไม่มีภาพไซส์พันไหมไอตัวที่ว่าเรียกออกมาหมดเลยใบเดียวที่โดนแบนไป
โอเวอร์คิวเหรอ
ที่โดน limit ไปอะไซส์พันใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ไซส์พันจีโนมเกียร์อัปเกรเตอร์เกียร์ก็อตอะไรสักอย่างใช่ไหม
จำชื่อได้ด้วยเหรอ
จะไม่หมดโคตรยาวเลยแต่ที่เราคุยกันก็คือมัน overkill แล้วก็
อ๋อเออใช่ตัวนั้นแหละ
เรียก
ใช้หมื่นใช้หมื่น
item เสริมสมัยใส่ item แล้วก็ลง Chaos ได้ตัวหนึ่งโดยไม่ต้องจ่าย call cost
แล้วมันก็จะคอบัสมาแล้วมันก็เรียกเป็นขโยง
แล้วบัตก็มาคือก็เป็นทำให้ Chaos มัน god ไปเลยนะทีเดียวคือแบบ what the fuck มากเร็วเหลือเกินทีเดียวตั้งบอร์ดได้แล้วใบเดียวจบเลยนะเคลียร์นะแล้วมาถึงใบสุดท้าย
อ่า
อันนี้ความคิดส่วนตัวของคุณเต่าเลยนะเป็นบาลดราก้อนบาลบลัส บาลบลัสอะไรวะเนี่ยบลัสแกนโบ
ไอตัวลุกห้าหน่วยนะ
ไอ้ที่ว่าถ้าหน่วยต่ำกว่าจ่าย2 gauge ลุกเรื่อยๆ
อ๋อ
ตีอตีผู้เล่นตีบอร์ดด้วยใช่ไหม
อืม
ก็ถ้าเกิดมันติดกองทัพถ้าเกิดเนี่ยเหมือนในยุคนี้ที่เราเล่นเนี่ยต่อให้โดน limit แกล้งขนาดไหนไลเท gauge บรรลัยอ่ะเยอะมาก นะก็จ่าย2 gauge ลุกได้เรื่อยๆคือไลเท gauge กักไลฟ์แล้ว
ใช่ใช่
ถ้าเกิดสมมติน้องมี5แล้วน้องกลัวไม่พลาดอูโนนะแล้ว5แน่นอนเธอตัวเองแต่ถ้าเกิดเราจุดขึ้นมาได้นะก็รัวๆ ตายแน่นอนบอกเลยนะก็นี่ก็เป็น10อันดับที่คิดว่า มีประโยชน์ที่สุดเท่าที่จะเจอแล้วนะใครคิดว่าตัวไหนมีประโยชน์มากกว่าหรือเก่งมากกว่าใน10อันดับ monster นะ monster ที่คิดว่าเก่งด้วยตัวมันเองและทำเพื่อนเก่งได้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะใครคิดว่า skill ผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์ช่วยกันบอกได้กันนะสำหรับ top 10 วันนี้ก็เอาประมาณนี้ละกันใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Acapital ด้วยนะครับผมรอบหน้าจะเป็น top 10 อะไรเดี๋ยวมาติดตามกัน